อีกคันนะคะ เปลี่ยนบูชปัดน้ำฝนด้านหน้านะคะ แกนสึกแกนโยก เวลาเราเปิดปัดน้ำฝนโยกหลวมนะคะ เข้ามาเปลี่ยนได้เลยค่ะสำหรับงานบูชปัดน้ำฝนเรานะคะ เปลี่ยนจากบูชพลาสติกเป็นบูชทองเหลืองค่ะ แน่นๆ ลื่นๆ เปิด smooth เลยนะคะ เวลาเราเปิดปัดเวลาเปลี่ยนแล้วเราจะรู้สึกได้เลยนะคะว่าการขันชักแน่นขึ้นนะคะสำหรับลูกค้าที่มีปัญหานะคะ ไม่ว่าจะเป็นบูชปัดน้ำฝนด้านหน้า หรือจะเป็นบูชขาคลัตช์บูชคันเกียร์นะคะ ที่เริ่มมีปัญหาอยากจะเข้ามาใช้บริการที่ร้าน โทรสอบถามรายละเอียดหรือว่าโทรนัดหมายเข้ามาใช้บริการได้เลยนะคะ บูชปัดน้ำฝนเราสามารถเปลี่ยนได้ตั้งแต่ Hiace โม่งเล็กนะคะ หรือจะเป็นตัว Venturi commuter หลังคาสูง เข้ามาเปลี่ยนที่ร้านเราได้เลยนะคะ ลูกค้าที่สนใจก็โทรนัดหมายกันเข้ามาได้เลย ศูนย์ แปด สาม หก ศูนย์ แปด แปด เจ็ด แปด เจ็ด ศูนย์ แปด หก ศูนย์ แปด หก สอง แปด เจ็ด เจ็ด ช่างวิเชียร Jiro auto part ร้านเราตั้งอยู่ที่ตลาดนัดธนบุรีสนามหลวงสอง ส่วนขยายนะคะ ถนนเลียบคลองทวีวัฒนา ซอยเก้า ซอยข้างปั๊มปตทนะคะ พุทธมณฑลสายสามค่ะ โทรนัดหมายกันเข้ามาได้เลยนะคะ ขอบคุณลูกค้าที่เข้ามาใช้บริการค่ะ